อ่ะสำบายดีพี่น้องมื้อนี้เอา เงินฮ้อยเอ่อบางคนเอาว่าเอิ้นว่าเงินลาวบางคนเอิ้นว่าเงินเสียนมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะหลายคนถามว่าเจ้ารู้ได้จั่งใดว่าเป็นของแท้ว่าซั้นเนาะ เพราะมันบอกยากเดะพี่น้องอ่าคนบ่ศึกษาอ่าคนบ่เรียนรู้ก็คือ สิบ่เบิ่งบ่เป็นดอกอ่าเพราะว่า อ่ามันสิเบิ่งยากอยู่พอสมควรเดะเพราะว่าบางคนก็เก็บแต่ของปลอมเนาะ บ่เคยเห็นของแท้จักเทื่อไปเที่ยวว่าแต่ของคนอื่น ปลอมปลอมบ่คือของเจ้าของพะนะ ทั้งที่ว่าของเจ้าของเก็บของปลอม เอาของปลอมไปเทียบกับของแท้มันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเงินของอ่าล้านช้าง ที่เพิ่นใช้กันมาแต่โดนนานส่วนหลายใช้ซื้อสินค้าที่มีมูลค่าสูงส่วนหลายก็ซื้องัวซื้อควายล่ะพี่น้อง แต่ก่อนอันหนึ่งนี่เอาซื้องัวซื้อควายได้หลายโตเดะ ตัวนี้สิบบาทงัวควายแต่ก่อนตัวละสามบาทเออ อันหนึ่งนี่ซื้อซื้อควายได้สามตัวพู้นเดะพี่น้องอ่ามูลค่าสิเท่าใดพี่น้องว่า หั้นล่ะเจ้าเบิ่งจั่งใดอ่าเจ้าจั่งสิว่าเป็นของแท้ มันก็มีวิธีการเบิ่งของมันเนาะพี่น้องเนาะมันต้องใช้ความชำนาญและประสบการณ์เพราะว่าผมซื้อมานี่เป็นสิบถึงซาวปีแล้วนะซื้อเก็บสะสมซื้อ เอ่อไว้อยู่นี่ทั้งที่เพิ่นส่วนหลายก็สิเป็นของมรดกตกทอดเอ่อมาแต่โดนแต่นานนะเพิ่นก็สิเก็บสะสม อ่าคันบ่ลำบากอีหลีก็บ่เอามาขายเดะพี่น้องอ่าผู้เฒ่าแต่เก่านั่นน่ะคันลำบากคันพ่อแม่เข้าโรงบอกโรงบาลเพิ่นก็เอามาขายเพื่อสิเอาเงินไป ปัวไปรักษาพ่อแม่เนาะ จั่งได้เอาของที่เป็นมูลมังมาขายบางอันเพิ่นก็ ขุดได้ก็มีนะขุดได้ในสมัย อ่า อ่าพ่อแม่ลักฝังไว้ ปู่ย่าตายายฝังไว้แต่เก่าแต่ก่อนฝังจนหลงจนลืมนะไปขุดพ้อมา นี่เห็นบ่ขุดพ้อก็สิเป็นสนิมเขียวเขียวจั่งซี้ล่ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของทองแดงเดะมันออกเป็นสนิมของทองแดงของสำริดนะ อ่าบางคนถามว่าสอนเบิ่งแหน่ อ่าเบิ่งว่าของแท้มันเป็นจั่งใดอ่า อันนี้ผมสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะลองพี่น้องลองไปเปรียบเทียบเบิ่งกับของปลอมเด้ออ่าว่ามันสิมีเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่อ่าลักษณะของของเก่ามันบอกยากอีหลีอ่าเพราะว่าเงินแต่ละอันนี่ บ่ซ้ำกันบ่คือกันจักแนวมันบ่คือพระเครื่องที่มันใช้แม่พิมพ์เนาะ อันนี้บ่รู้ว่าเพิ่นผลิตจั่งใดอาจสิเป็นแม่พิมพ์ดินเหนียวอ่าต่อหนึ่ง อันแม่พิมพ์อันหนึ่งต่ออันหนึ่งมันก็เลยบ่คือกันเลยนั่นน่ะการผลิตแบบโบราณบ่รู้ใช้แบบจั่งใด เงินชนิดนี้จึงบ่เคยกันบ่คือกันเลยอันเดียวนี่ตัวเดียวนี่สิมีแค่ชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น นะหาได้ยากอีหลีพี่น้องเดี๋ยวนี้อ่าคนที่บ่รู้คุณค่าก็สิมองข้ามนะมัน ของปู่ย่าตายายของเราอันนี้เป็นเงินตราของล้านช้างแต่ว่าเงินตราของ ของสยามของไทยภาคกลางก็สิเป็นเงินมะค้อเนาะให้พี่น้องเบิ่งนี่ เงินมะค้อนี่ เป็นหยังจั่งเอิ้นเงินบักค้อ มันก็มีลักษณะคือในมะค้อนี่ล่ะพี่น้องอันนี้เป็นเงินตราของไทยสยามอันนี้เป็นเงินตราของลาวเรา ปู่ย่าตายายใช้มาแต่โดนแต่นานมีหลากหลายขนาดเห็นบ่พี่น้อง อ่ามีหลายรูปร่างอันนี้เพิ่นบางคนว่าก็คือเงินปิงเดะบางคนเอิ้นเพราะว่ามันคือปิงเนาะนี่เห็นบ่ นี่ มันคือปิงคือหยังเห็นบ่ คนก็เอิ้นว่าเงินปิงบางคนเอิ้นว่าเงินเสี้ยน มันเป็นเสี้ยนมันเป็นตุ่มมันเป็นหยังเนี่ยบางคนเอิ้นว่าเงินเสี้ยนบางคนเอิ้นว่าเงินฮาง เพราะมันเป็นคือฮาง เห็นบ่ นี่ คนเอิ้นว่าเงินฮางแต่สมัยก่อนเพิ่นก็เอิ้นเงินฮ้อย เงินคานจั่งซี้นะเพราะว่ามันเอิ้นตามมูลค่ามัน แต่ส่วนหลายเพิ่นเอิ้นเป็นเงินนั่นล่ะบ่เอิ้นว่าเป็นเงินอิหยังอิหยังนะเพราะว่ามันเฮ็ดจากเงินมีมูลค่าสูง ผู้ใดมีเนาะถือว่าเป็นผู้มีอันจะกินพอสมควรเดะเงินตราชนิดนี้ หาได้ยากซุมื้อนี้นะพี่น้องอยู่เมืองลาวก็พอหาได้อยู่ แต่ว่าก็ของปลอมก็หลาย ผู้ที่ไปซื้อไปหาต้องระวังอย่างดีเนาะเพราะว่าคันคนเบิ่งบ่เป็นนี่ก็ มันสิบอกยากอยู่เดะไปหาซื้อนี่ อันนี้ก็สิแท้แท้แท้เบิดล่ะบ่มีประสบการณ์นะต้องใช้ความรู้ความชำนาญในการเบิ่ง มันมีลักษณะจั่งใดล่ะพี่น้องว่าคนคนที่เคยสะสมคนที่เคยเบิ่งนี่สิเบิ่งออกง่ายง่ายผมเบิ่งตาเดียวนี่ก็รู้แล้ว เพราะว่าผมศึกษาผมเบิ่งเป็นนะเราเบิ่งจากรูปเบิ่งจากนั้นจากนี้เราเห็นคราวเดียวก็ ก็ ก็รู้ได้ว่าอันใดปลอมอันใดแท้นะแต่ว่าถ้ามันปลอมคือหลายก็ต้องมาเห็นของจริงแล้วก็เทียบใส่กันนะเราก็จั่งสิเบิ่งออกเบิ่งเนื้อโลหะ เบิ่งอิหยังหลายหลายอย่างเราก็สิเบิ่งออกนะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ของปู่ย่าตายายที่ ส่งทอดมาถึงปัจจุบันนี่ เอาไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งกัน